นายกเทศมนตรีตำบลอูบมุง ผุดแผนพัฒนาวัดเขาช่องชาด สร้างสกายวอล์กดึงดูดนักท่องเที่ยว คาด สามารถสร้างรายได้เป็นจำนวนมาก นายสมชาติมาศผล นายกเทศมนตรีตำบลอูบมุง เปิดเผยว่าเทศบาลตำบลอูบมุง มีแผนพัฒนาวัดเขาช่องชาดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี โดยมีแผนการสร้างสกายวอล์กเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความสวยงาม และชมบรรยากาศของวัดเขาช่องชาดแบบ 360 องศา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในขณะนี้ โครงการได้ดำเนินการผ่านอนุมัติงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังดำเนินการตามแผนที่วางไว้
เราทำได้เลยนะครับ อันนี้เราก็กำลังสำรวจพื้นที่แล้ว เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังอยู่ของบประมาณจากอบจ.อุดรธานีที่ซึ่งก็คุยกันแล้วว่าท่านก็จะให้ งบประมาณมาตาม แบบแผนที่เขียนมานะที่ตอนนี้เราจะเอาเข้าสภานะครับ เราจะเข้าสภาจะเสร็จนาน หรือไม่นั้นคาดว่าไม่เกินปี 2566 นะครับ ก็ประมาณนั้น
นอกจากนี้นายสมชาติมาศผล นายกเทศมนตรีอูบมุง ยังเปิดเผยอีกว่า การสร้างสกายวอล์กที่เขาช่องชาดนี้ จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยววัดเขาช่องชาดได้เป็นจำนวนมาก และสามารถสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เทศบาลตำบลอูบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีได้อย่างมาก ทีมงานข่าวจากสวท.อุดรธานี รายงาน